สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ กลับมาพบกับ Talk to Kids by ACTive English นะครับ มีสิ่งหนึ่งเลยที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองครับ แต่อย่างน้อยที่สุด เราก็สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ โดยการสอดแทรกภาษาอังกฤษให้คุณลูกในสถานการณ์แบบนี้ อาการเจ็บป่วยที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน อาจจะพบเจอในคุณลูกๆ นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับฟันนั่นเองครับ ซึ่งในตอนที่ สิบเอ็ด ของ Talk to Kids นั้น เราจะมาพูดถึงวลีที่คุณพ่อคุณแม่สามารถพูดกับคุณลูก ในกรณีที่คุณลูกต้องไปพบหมอฟัน จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ อาการที่พบบ่อยในเด็กเล็กนั้น ก็คืออาการปวดฟันนั่นเองครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่เริ่มสังเกตเห็นอาการที่ผิดปกติของคุณลูก คุณพ่อคุณแม่สามารถถามคุณลูกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Do you have a toothache? Do you have a toothache? ลูกรู้สึกปวดฟันหรือเปล่าลูก เบื้องต้นก่อนเลย คุณพ่อคุณแม่อาจจะลองสังเกตอาการในช่องปากของคุณลูกดูก่อนว่าเป็นอะไร โดยส่วนมากแล้วเด็กๆมักจะมีปัญหาเรื่องฟันผุครับ อันเนื่องมาจากการแปรงฟันที่ผิดวิธี หรือไม่สม่ำเสมอครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถถามคุณลูกได้ว่า It looks like you have a tooth decay. Do you brush your teeth daily? It looks like you have a tooth decay. Do you brush your teeth daily? เหมือนลูกจะมีฟันผุนะครับ ลูกแปรงฟันทุกวันหรือเปล่าครับ ปัญหาเรื่องช่องปากของคุณลูก เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ปัญหาเดียวอาจจะนำไปสู่อาการอื่นๆได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถบอกคุณลูกว่า เราจะต้องพาเขาไปหาหมอฟัน เป็นภาษาอังกฤษได้ว่า We cannot ignore this. Let's take you to the dentist. We cannot ignore this. Let's take you to the dentist. เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ เราต้องพาลูกไปหาหมอฟันนะ แน่นอนครับ เด็กๆมักจะงอแงมาก เมื่อต้องไปพบคุณหมอ เพราะเด็กๆมักจะรู้สึกกลัวมากๆ โดยเฉพาะหมอฟัน ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถปลอบคุณลูกอย่างง่ายๆได้ว่า Don't be afraid, kid. It's going to be over soon. Don't be afraid, kid. It's going to be over soon. ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่นานก็เสร็จแล้ว เมื่อคุณหมอจัดการปัญหาฟันให้คุณลูกเสร็จแล้ว เป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ ที่จะต้องปลอบ ให้กำลังใจ หรือชื่นชมคุณลูก เพื่อให้เขาหายหวาดกลัวได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถพูดกับคุณลูกได้ว่า See, it's not that scary. You did a good job. See, it's not that scary. You did a good job. เห็นไหมลูก ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย หนูทำได้ดีเลยลูก เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราสามารถเปลี่ยนมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลูกในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ครับ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดๆ ถ้าเราสามารถทำให้ภาษาอังกฤษ อยู่ในหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของคุณลูกได้ จะทำให้ลูกคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ และเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วครับ สัปดาห์หน้า เราจะยังคงพูดถึงวลีต่างๆ ที่สามารถใช้พูดกับคุณลูก เมื่อต้องไปโรงพยาบาล ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น โปรดติดตาม Talk to Kids ได้ ทั้งใน YouTube Channel ACTive English และใน Facebook Page ACTive English ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนใจเรียนภาษาอังกฤษกับ ACTive English เพิ่มพูนทักษะภาษาอังกฤษสำหรับคุณหนูๆ ทั้งฟัง พูด อ่าน และเขียน สนุกไปกับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ มากมาย หรือสนใจหนังสือและแบบฝึก โทร ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสามสอง สองสองเก้าเก้า ครับ